เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Raid นั่นเองนะเป็น map ที่มาเปิดใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าธีมตัวเกมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่า map แนวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามีไม่เยอะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ map นี้ละกันนะครับ แล้วก็มีโค้ดมาฝากด้วยแบบเบิ่มๆคือลือเลยนะถ้าอยากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。どうしたって気づない今も止まれない今も誰かもために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ต้องขอบอก แบบนี้ก่อนละกันนะครับ ว่า map นี้เนี่ยเป็น ตัวเกมที่ได้แรงบันดาลใจ อันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะ เพราะว่ามีแต่คนพูดว่ามันคล้ายกับเกมนี้ก็คือ Cookie Run Kingdom นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่เคยเล่นแต่เท่าที่ศึกษามานะ มันจะเป็นการจัดทีม แล้วก็เอาทีมเนี่ยไปลง raid ลงดัน แล้วก็เหมือนว่าเราสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆ นะครับ โดยที่ตัวเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเล่นง่ายเล่นสบายถูกใจสาย AFK หรือว่าแบบที่กำลังมองหาเกมเล่นเบาๆสมองที่แบบเราไม่ต้องมานั่งลงมาฟาร์มเองให้เหนื่อยก็คือปล่อยให้เกมมันเล่นเองได้โอ้โหผมบอกเลยว่าถูกใจผมมากสำหรับคนที่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างอย่างผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับว่าตัวเกมมีระบบอะไรยังไงบ้างนะก่อนอื่นเลยนะครับ unit ก็คือตัวที่เราสุ่มได้ในกระเป๋านะครับจะมีเยอะแยะเลยของผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อมานะครับ summon นะครับก็คือจุดเสกตัวนั่นแหละนะครับก็เปิดขึ้นมาตรงนี้มันก็จะมี standard กับ mystery นะตรงนี้ standard เนี่ยนะครับมันจะเป็นการันตีตัวตรงกลางเลยคือ ออกแน่ๆน่าจะไม่หลุดลุ้งไปตัวอื่นหรือไม่ก็โอกาสหลุดน้อยมากๆนะครับแต่ผมเนี่ยจะไม่แนะนำให้สุ่มตู้นี้นะจะไม่ค่อยแนะนำคือตู้เนี้ยสุ่มแค่ช่วงต้นเกมพอสัก 10-20 roll นะแค่นั้นพอให้มีตัวเล่นลงผ่านด่านนะครับต่อมา Mystery นะครับเจ้าตู้นี้เนี่ยน่าสุ่มที่สุดแล้วนะครับถึงมันจะหลุด rate โอกาสหลุด rate สูงก็เถอะนะแต่ผมจะแนะนำแบบนี้นะครับให้เราสุ่มตู้นี้เพราะว่าตู้นี้เท่าที่ผมเล่นมาแล้วลองสุ่มมานะ มันจะมีโอกาสออกพวกตัว legend พวกตัว mythic เนี่ยออกง่ายมาก โอกาสออกเยอะมากนะครับแล้วตู้นี้เนี่ยมีตัวรับด้วย นะแต่ถ้าคุณไปสุ่มตัวแรกไม่มีครับไม่มีตัวรับตู้แรกไม่มีตัวรับคุณจะต้องมาตู้ที่2เท่านั้นนะถ้างั้นถ้าคุณจะโถมเพชรเพื่อสุ่มเนี่ยแนะนำตู้นี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้จะลองสุ่มให้ดูนะป่ะ สัก10ทีมันก็จะมี cutscene นะตรงนี้ก็ถ้าไม่อยากดูก็ปิดได้เหมือนกัน นะผมก็ skip ไป กด confirm หรือถ้าแบบต้องการเร็วๆใช่ไหมก็ไปที่setting นะครับ แล้วก็ skip summon สำหรับใครถามที่ใส่โค้ดอยู่ไหนอยู่นี่เลย นะเดี๋ยวแจกโค้ดท้ายคลิปนะครับผมโอเคขอสุ่มอีกสักหน่อยแล้วกัน เผื่อได้สุ่มให้ดูเลยนะมีอยู่10,000เพชรนะครับเก็บไม่นาน แบบนี้คือไม่ได้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะต้องถามว่าเอ้ยพี่แล้วไอ้สุ่มมาเป็นจิ๊กซอว์คืออะไร คืออะไรใช่ไหมนี่เลยเจ้าตัวจิ๊กซอว์นะครับให้ไปที่ unit ของเรานะแล้วก็ไปตรงคำว่า Ascent นะนี่เลยครับมันคือการอัพดาวตัวละครให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกพูดง่ายๆครับเกมนี้ได้ตัวซ้ำมาตัวคุณก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกอย่างไม่มีการเสียเปล่านะผมก็จะอัพไปเลยผมแนะนำเลยนะ ไอตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยอินุมากิ meta มากๆแม่งเป็น epic ที่ความเก่งเนี่ย เทียบเท่า mythic เว้ยเทียบเท่า mythic เลยนะไม่ได้เทียบเท่า legend นะแต่เป็นสูงไปถึงระดับ mythic เลยโหดมากตัวนี้แนะนำให้ปั้นเลยนะครับ อ่ะสุ่มต่อไหมสุ่มต่อนะขออีกสักหน่อยขออีกสักหน่อย แบบนี้คือไม่ได้ โอ้โห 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 โอ้ โอ้ อุ้ยเกลือไปพี่ โอ้พี่เอาผมสุดเลยดิ พวกกูโดนการันตีว่ะ โหเหลือ2,800ละอย่างไว เพชรละลายเร็วมาก เก็บโคตร เกลือแดกเรียบร้อยครับผม ดูแล้วมีแววว่าจะโดนการันตีสูงจัดๆนะแต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรครับผมเอามา Ascend ได้ โป้งไป นะ ตัวนี้ก็ใช้อยู่ก็อัพไป โอเค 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 บูมาอันนี้ก็ได้ใช้บูมานี่เป็นตัว buff นะเก่งมากครับเป็นระดับ mythic อันนี้ก็คือ must have เลยต้องมีในทีมนะโคตรจำเป็นนี่อัพไปยาวๆสุระนะครับเป็นตัว sup เป็นตัว heal เพิ่มเลือดตัวนี้เป็น buff damage ตัวนี้เป็นตัว heal ต้นเกมต้องใช้แต่ต้นเกมเนี่ยเราอาจจะถอดเจ้าตัวซากุระออกได้แต่แนะนำให้เก็บบูมาไว้นะครับอันนี้ก็อัพไปก่อนโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบสุ่มตัว ต่อมาทีมนะครับเราก็จะต้องมาจัดทีมเว้ยนะทีมของเราเนี่ยก็จะมี เซตหน้าก็จะเป็นเซตที่จะ โดน damage จากมอนเยอะที่สุดคิดว่านะ ครับเป็นน่าจะเป็นเซตที่โดน damage จากมอนเยอะที่สุดเซตข้างหลังเนี่ยน่าจะโดนน้อยสุด เหมาะสำหรับวางตัว sup ตัว buff นะครับตรงกลางเหมาะกับตัวตีมากที่สุดอะไรประมาณนี้แต่เกมนี้ตัวแท้งมันมีไม่เยอะหรอกนะครับส่วนใหญ่เขาจะตัวตีเนี่ยไว้หน้า อันนี้ก็แล้วแต่เลยผมก็จัดประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มี sup 2แล้วก็เซเบอร์ผมเอามาทำแท้งนะเนื่องจากสุ่มได้ trade tank นะครับก็เลยเอามาทำแท้งเอาละทุกคนได้ยินคำว่าสุ่มเกมนี้มี trade เว้ยมีระบบ trade อีกนะตามผมมา นี่เลย ในห้องนี้นะครับจะเป็นห้อง enchant นี่ครับ สุ่มให้ดูหน่อยเอาไหม จัดเลยดีกว่าตัวนี้ โป้งไปโอ้โหเกลือนะนี่เลย buff ก็จะมีแบบต่างๆนานาเลย อยากได้สีแดงอ่ะอยากได้มากเลย โอ้ถ้าได้มานะตึงแน่ นั่นแหละประมาณนี้โอ้แต่ค่อนข้างเกลือ เกลือจริง เกลือมาก ขอดีๆหน่อยได้ไหมล่ะ ขอร้องละ โอ้พี่ โอ้พี่ พี่ <laughs> เกลือไปไหมเนี่ยโอ้โหกูไม่น่าสุ่มโชว์เลยเฮียกูไม่น่าเอาสีเหลืองออกจริงๆเหลืองก็ออกยากนะพยายามอย่าโลภนะครับแต่ว่าเกมนี้เขาแจก trade เยอะนะอันนี้คือผมได้จากโค้ดแทบจะล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมแจกให้นะท้ายคลิป เฮ้ย cancel ก่อน ได้อะไรอ่ะ ตัวจะ regen เลือดเอง 1% เรื่อยๆ เอาดีไหมว่ากู ไอ้เหี้ยตัดมัน 0.7 ไงดีอ่ะ มันอาจจะเก่งก็ได้เก็บไว้ก่อน <laughs> อุ้ยมาแบบไม่ทันตั้งตัวตกอกตกใจหมดเลยโอเคโอเคอ่ะเอาเก็บ ถือว่าดีถือว่าดี โอเคโอเค ดีกว่าไม่ได้อะไรดีกว่าไม่ได้เลย <laughs> ได้แล้วได้แล้ว อ่ะโอเคก็ประมาณนี้อุ้ยทำคลิปแล้วมีดวงขอบคุณครับอ่ะหมดยังไม่หมดครับมีระบบ raid แต่ผมยังเล่นไปไม่ถึงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็น challenge ผมก็ยังไม่ได้ลองนะไหนดูซิมันได้อะไร ก็จะได้เพชรไว้สุ่มตัว นะครับแล้วก็สีแดงกับสีฟ้าเนี่ยมันเอาไว้ทำการ reroll reroll ไอ้นี่ stat อีกโอ้โหเกมระบบเยอะมาก นะเรียกได้ว่าทำทีมกันเดือดๆเลยนะครับเนี่ย มานั่ง reroll เลือด Attack Def 3 อย่างนะครับนี่ประมาณนี้ นะหมดยังหมดไหม นี่อะไรนี้ยังไม่มายังไม่มา coming soon โอเคหมดไหม ยังหมดยัง เฮ้ยข้างหน้าร้านขายของแบบใช้โกรใช้เงินตรงนี้ก็ ไม่รู้สิ แล้วแต่เลยว่าคุณจะซื้ออะไร ผมยังไม่มีอะไรแนะนำเพิ่งมาเล่นใหม่ ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ หมดไหมหมดแล้วหมดแล้วโอเคก็ ประมาณนี้นะครับ หมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา เข้าไปดูเกมกันสักหน่อยไหมเข้าไปดูเกมกันสักเกมแล้วกันอุ๊ยเดี๋ยวนะ ได้เพชรว่ะ กูสุ่มดิ รออะไรอ่ะ โกโจมาได้ปะ1,600 สองที ของไม่โดนการันตีเนี่ยเหลือ100 โลโป้งโกโจ โอ้ให้ยากให้เย็นจังว่า จะห่วงทำไมก็ไม่รู้ จริงนะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูเกมสักหนึ่งเกมนะครับมา ว่าระบบเกมอะไรยังไงประมาณไหนนะครับเอ้ยผมลืมแนะนำนิดเดียวนิดเดียวเกือบแล้วเกือบแล้วนะครับนี่เลย ไปที่ unit นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีหน้าต่างอัพดาวใช่ไหม ต่อมาก็เป็นการอัพ skill มีการอัพ skill อีกนะแล้วก็มีการเก็บเลเวล แล้วก็มีการเก็บดาวนะครับแต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับมันมีระบบequipment ระบบของสวมใส่อีกโอ้โหเป็นไง ต้องมานั่งหาของสวมใส่อีกอะไรอีกนะครับโอ้โหเกมนี้แบบ มีอะไรทำเยอะมากนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมก่อน ตอนนี้ผมเล่นถึงด่านนี้ละโอ้ถึงด่านบอสพอดีเลยทุกคนได้ดูบอสพอดีนะกดเริ่มไปเลยครับผม Let's go พอเราเข้ามาในเกมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับตัวเกมนี้เนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่ไอเกมแบบนี้มันเล่นได้คนเดียวหรือเปล่าไม่ครับ คุณสามารถเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง5คนเลย เล่นกับเพื่อนได้เยอะมากนะครับเป็นไง เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างไหม ทำมาดีอยู่นะครับแล้วเกมเนี่ยมี auto ให้เราครับคุณสามารถ auto farm auto ลงดัน auto replay แล้วก็ auto next ไปด่านต่อไปได้โดยที่คุณไม่ได้ต้องตั้งคีย์ลัดหรือตั้งปุ่มอะไรเลยครับเกมทำให้หมดเลยโอ้โห ง่ายมากสบายมากไม่มีอะไรสบายไปกว่านี้แล้วเอาจริงเนี่ยผมไม่ได้ต้องกดอะไรเลยนะ เล่นได้เองผ่านด่านได้เองไปเรื่อยๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจและน่าจับตามองตอนนี้ปัจจุบันคนเล่น 10,000 นะมีโค้ดแจกแบบเบิ่มๆคืนลือเลยเดี๋ยวตัวโค้ดนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับและอย่าลืมกด Like กันด้วย นะจ๊ะ โอเคมาถึงบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี cutscene แบบเท่ๆเลยนะเฮ้ยเจอลุยว่ะ ไหนดูดิขนาดไหนกันเชียววะ เลือดเท่าไหร่เลือด 1,400,000 เดี๋ยวคุณดูทีมผม skill นะ โป้งโป้งโป้งเหลือ 200,000 เรียบร้อยอะ ทีมกูโหดเกินนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเป็นไง ถือว่าใช้ได้นะส่วนตัวผมว่าผ่านเลย นะครับเนี่ยแล้วเขาก็จะมีให้ตั้ง auto next auto replay เห็นไหมหรือว่าเราจะกดเองก็ได้นี่ก็แล้วแต่เลยนะนี่เลยก็ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมที่จะกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย